สบายดีจ้ะพี่น้องสวัสดีตอนเที่ยง อยู่ที่บ้านสวนนะคะ สวัสดีตอนเที่ยง เพิ่นมาถมท่อให้แล้วแล้ว มันเข้าไปกินข้าวอยู่บ้านพู เข้าไปกินข้าวอยู่บ้านพู ฮะ ไปซื้อยาสูบ ถมบ้านถมท่อให้เสร็จ อากาศก็ร้อนๆพี่น้อง แดดแห้งขนาด แดดโพดแดดโพ มื้อนี้โพดว่าแดด เป่าพิซซ่าเพิ่นกำลังลงหนองอยู่จ้า ลงหนองเอาปลาไปกิน ลงหนองเอาปลาไปกิน ดอกแก้วหอมๆ ต้นไม้กำลังสัตว์แซว เอา หมากแตงโมใจแดงมันออกหมดแล้ว บัดใจเหลืองบ่ออกจากขุม มาปลูกแตงโมดูว่าเราจะได้กินไหม ทานตะวันออกดอกหมดแล้ว สวยจริงๆพี่น้องมองนะ สวยงามมาก เหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต้น ยังไม่ได้ออก ถ้าออกเบิดมันก็สิงาม ไม่ต้องเกสร นี่จ้ะพี่น้อง สวยไหมคะ ไปดูบาปีซาลุยหนองกัน พริกกำลังงาม แต่ผักขึ้นซ่าไก่ตอดกินไปละ รอให้มันขึ้นมาใหม่ก่อน เพราะว่าไก่มันตอดไปได้แล้ว ต้นไม้กำลังสวยๆกันทั้งนั้นเลย จะเอาไทรเกาหลีต้นนี้ออกไปปลูกบนไม้อีกก็ เสด็จป่า เจ้ากำลังทุบ ทุบขอบสระให้ ขี้ดินก้อนใหญ่ๆก็ขุดลง ส่วนท่อน้ำประปา ท่อน้ำเดินกระทมหมดละค่ะ เอามาลงดินแล้วก็คือสิติดเลยนะพี่น้อง มันบ่ได้เหี่ยวนะ คือสิติดเลยแหละ บ่ได้เหี่ยวแตกหน่อแตกแหนง รอดูว่ามันจะติดเลยไหม เพิ่นคุบถมให้เลิกๆได้ พี่ บ่อนวาวน้ำ ใส่ป่า ส่งให้มันเคี้ยวเกียเดี๋ยวเขา
อ๋อ
จะโต
ปลาสี่โต
จะเป็นดิ เอาปลาดุก วันนี้เราจะทำอะไรดี เคลียร์สถานที่ปลูกต้นไม้ ให้เพิ่นทุบคันสระให้แล้วก่อน จังสิเคลียร์สถานที่ปลูกต้นไม้จ้ะ ส่งความคิดถึง ลอยไปในอากาศ สิหัดซ้ำต้นเกาหลีก็จะว่าซ้ำเป็นมาจาก แต่ก็จะซื้อเบี้ยน้อย เบี้ยละสี่บาทมาปลูก ถมเบิดแล้วท่อก็ได้ เพิ่นเฮ็ดให้ละเอียดขนาด ขุดลงเลิกบ่พอแถมยัง แบบว่า จัดระเบียบให้เรียบร้อย ตั้งตูบเฮ็ดร้านอาหารได้เสยเนาะพี่น้องเนาะมันกว้าง เพิ่นกำลังรดน้ำแล้วก็ทุบบ่อนแจมันนี่ สอง จะปลูกต้นพร้าวเลาะตามขอบมันนี่ สลับกันไป อันนี้จงเป็นทางเดิน ตั้งนี้ตูบหนึ่งติ นาสิปลูกต้นไม้หลายๆพี่น้อง ปลูกต้นมะพร้าวเรียงกันนี่ ให้มันอยู่ตามขอบสระ เรียงมานี่ สลับกับต้นมะม่วง แล้วก็ปล่อยจงทางเดินมันเป็นธรรมชาติ มุมนี่ มุมแจนี่นะ อาจสิแบบว่า มันกว้างเอาไว้ตั้งตูบ หนึ่งตูบ แล้วก็ปลูกต้นไม้ แล้วก็เฮ็ดทางเดิน ทางเดินเล็กๆ เพราะว่าปีหน้านางว่าสิเปิดร้านอาหารตามสั่ง เอาจากสองตูบนี่เนาะ ตูบหนึ่งตั้งนั้น เฮ็ดทางเดินมา แล้วก็เอาตูบหนึ่งมาตั้งแถวนี้ ไม่งั้นก็ตูบหนึ่งมาตั้งตรงนี้ ตรงขอบแจนี้ เป็นสองตูบ แล้วก็ปลูกต้นไม้หลายๆ สองตูบก็พอแหละ เปิดอาหารตามสั่ง บ่มีคนนั่งดอก เราจะเขาสั่งแล้วไปส่งแถวบ้าน เขามาแวะกินเนาะ อ๋อ ต้นไทรเกาหลีต้นนี้คือสัตว์ใช่ปะ เอาออก แล้วก็ ตั้งนั้นโต๊ะหนึ่ง สองโต๊ะ สามโต๊ะ เป็นห้าโต๊ะ เปิดร้านอาหารตามสั่งร้านตำบัดนี้ใครอยากมานั่งกินก็มานั่งกินชิวๆนะคะ แต่ว่านั่งได้นอนได้ นั่งเล่น นั่งได้นอนได้สะดวกสบาย พี่น้อง ฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกคนที่จะติดตามนะคะ สบายดีนะพี่น้องจ้า เข้ามาทักทายสบายดีซื่อๆค่ะ เดี๋ยวจังสิทาสีให้ ให้เพิ่นมุงหลังคาให้ก่อนเพิ่นยังไปตุจีนอยู่ สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีสุขทุกคนจ้า นอนพักผ่อนกัน